ทองคำก็ขึ้นหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี่มันอยู่ที่ตะกี้บอกไปประมาณพันหก
ประมาณพันหกค่ะ
ค่ะ อะไรอะไรทำให้มันขึ้นมาจากช่วงหลังที่มันปิดไปเพราะว่าปีที่ผ่านมามันลงไปพันห้าต้นๆแล้วนี่มันก็เด้งขึ้นมาสาเหตุอะไรฮะ
อืม ใช่ ก็คือหลังจากที่ไปแตะพันห้ายี่สิบสองนะคะแล้วมันก็ไม่หลุดกรอบล่างของ
โอ้ยี่สิบสอง
uptrend line ค่ะ ที่กรอบล่างของ uptrend line ที่เราลากตั้งแต่ปี สองพันแปด จุดต่ำสุดของปี สองพันแปด นั่นนะคะ ที่ตอนเกิด crisis ของสหรัฐนะคะแล้วก็ลากมา
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่หลุดเส้นกรอบล่างของ uptrend line แล้วก็มีแรงดีดตัวขึ้นนะคะประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวกตัวเลขภาคการผลิตนะคะตัวเลขของจีนก็ออกมาดี
อืม ก็เลยสนับสนุน
ก็ทำ ใช่ แล้วนอกจากนั้นตัวตัวเลขอัตราการว่างงานของเยอรมันก็ลดลงด้วยนะคะ ก็ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่า
อ๋อ
พอค่าเงินยูโรแข็งค่า ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า ประกอบกับวิกฤตทางด้านความตึงเครียดของทางด้านสหรัฐกับอิหร่านนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นมาด้วย
อืมอืม
ก็เลยเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาทองคำเนี่ยปรับดีดตัวขึ้นมาได้แรง
อ๋อเพราะ น้ำมันขึ้นทองก็จะขึ้นแล้วเหรอตอนนี้อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าน้ำถ้าถ้าน้ำมันขึ้นเนี่ยก็จะทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น คนก็จะถือทองคำเพื่อที่จะ
อืม
เอาไว้ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อมากขึ้นค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นปัจจัยสอดคล้องกันหลายตัวเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
มีปัจจัยสอดคล้องหลายตัวค่ะในใน
อืมอืมค่ะ
ค่ะทีนี้พอทองคำเริ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะเราจะได้เห็นเทรนด์ของราคาทองคำเอาง่ายๆเฉพาะแค่ในเดือนมกราคม
ในช่วงนี้ ค่ะ
อืม
เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังมองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ได้อยู่นะคะแต่ว่ามันก็จะมีแนวต้านบริเวณเส้น
ค่ะ
moving average สามสิบสี่ สัปดาห์นะคะ
อืม
ซึ่งก็อยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ
นี่คือแนวต้านสำคัญเหรอคะ
นะคะแนวต้านสำคัญบริเวณนี้ ถ้าหากว่าผ่านแนวต้านนี้ไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปได้ต่อถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ว่าในระยะสั้นๆ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยปัจจัยของทองคำเนี่ยมันถูกจะกดจากปัจจัยทางด้านเทคนิคในในระยะกลาง ก็คือมันยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือเอ่อเส้น moving average สองร้อย วันได้นะคะ
เท่าไหร่คะ
บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด นะคะ
อ๋อ
ก็เลยทำให้พอถึงแนวต้านอย่างในช่วงเช้านะคะ ก็ไปที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้า หนึ่งพันหกร้อยหก แล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ
อืม
อืม
อ๋อ
ก็เลยยังสร้างฐานอยู่บริเวณนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เส้น moving average สองร้อย สองร้อย วันไปได้แล้วเนี่ย
อืม
ก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในระยะกลาง ก็อาจจะมี
อืม
คนกลับเข้ามาซื้อเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ค่ะแสดงว่าเราจะยังได้เห็นระดับราคาอยู่ในช่วงนี้ไปอีกสักพักหนึ่งคนที่ยังมองว่าราคาเท่านี้น่าสนใจก็ยังเข้ามาได้
ค่ะ สร้างฐาน ยังเข้ามาซื้อได้
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีเกิดเหตุวิกฤตอะไรเกิดขึ้น
อืม
ที่ทำให้ราคาทองคำเกิดค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงไปอีก เกิดวิกฤตหนี้เกิดของของทางด้านยูโรโซน
ค่ะ
ปะทุขึ้นมาอีก แล้วก็ราคาทองคำลดลงไปบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นบริเวณที่น่าน่าซื้อมากนะคะซื้อในระยะยาวได้เลย
แม้แต่ก็ใคร ใครมีอยู่ว่าไตตุ้มตุ้มต่อมมันจะลงอีกหรือเปล่านะเมื่อกี้บอกว่ามันไม่หลุดลง
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
ไม่เดี๋ยวนะตอนแรกมันลงไปหนึ่งห้าสองสองมันไม่ยอมหลุดเส้นนะเขาเรียกเส้นอะไรนะ
ค่ะ เส้นกรอบล่างของ uptrend line
อัพเทรนเท่าไหร่ถึงจะหลุดคะประมาณเท่าไหร่ถึงจะหลุด
ใช่ ก็ก็คือหลุดจาก หนึ่ง ห้าสองสอง ลงมาเนี่ยค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันหลุดแต่ว่ามันกลับขึ้นไปยืนได้
อ๋อก็คือว่ายังดีแต่ถ้าหลุดยาวนี่คือไปไปไหนฮะ
ยังยืนได้ค่ะ อ๋อ
<laughs> จะไปลึกไหม
<laughs> ก็ก็จะไปประมาณเส้น moving average เจ็ดสิบห้า สัปดาห์นะคะก็ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ลึกมากยังไม่ลึกมากก็ยังสามารถเก็บได้ในระยะยาว
ถือว่าไม่ลึก แล้วงี้ขอแล้วแล้วถ้ามันจะลงไปอีกไหมคะ คำคำถามง่ายๆแล้วมันจะลงไปอีกไหมคะ
อ๋อก็คือเราก็ต้องเทียบเปรียบเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปี
ต้องดูอะไรไหม
สองพันแปด สองพันเก้านะคะที่สหรัฐเกิด
อืมอืม
crisis นะคะตอนนี้ก็เกิด crisis เหมือนกันก็คือทางด้านยูโรโซนเกิด crisis pattern ของราคามันคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากนะคะช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่ราคาลงเนี่ยมันลงเจ็ดเดือนนะคะแล้วก็หลังจากที่ลงไปเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นไปเจ็ดเดือนแล้วก็ในเจ็ดเดือนที่ขึ้นเนี่ยค่ะมันขึ้นไป
อืม ค่ะ
ทดสอบจุดสูงสุดเดิมได้ด้วยนะคะทีนี้ของเราเนี่ยของในในปี สองพันสิบเอ็ดเนี่ยค่ะเราลงมาแล้วสี่เดือนนะคะ
ค่ะ เหลือตั้งสามเดือน
และอีกสามเดือนอีกสามเดือนถ้าหากว่ามันออยู่ได้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะไม่ลงไปกว่านี้แล้วแล้วก็มีการสร้างฐานเนี่ยนะคะในระยะสามเดือนนี้ไม่ลงไม่ลงแรงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นเห็น
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะไฮไฮเดิมในปีนี้เราเรามีโอกาสเห็นค่ะ
ฐานเดิมไอ้สูงสุด อืมค่ะ
มีโอกาสเห็น
อืมค่ะ เราจะต้องจับตาปัจจัยอะไรเป็นพิเศษคะถึงจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาทองเป็นแบบนี้
เอ่อมันก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเงินของสหรัฐค่าเงินของยุโรปอยู่ดีนะคะแล้วก็วิกฤตหนี้ของยูโรโซนอยู่ดีแล้วก็ความต้องการซื้อของธนาคารกลางของประเทศต่างๆทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะคะธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยก็ยังถือทองคำเพิ่มขึ้นอย่างจีนเนี่ยค่ะถือทองคำ
อืม
หนึ่งพันห้าสิบสี่ ตันเนี่ยนะคะ เป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองระหว่างประเทศถ้าเทียบกับสหรัฐกับ
อ๋อ
ทางด้านเยอรมันหรือว่าอิตาลีแล้วเนี่ยเขาถือทองคำตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองระหว่างประเทศ
จีนถือแค่สองเปอร์เซ็นต์แสดงยังเหลือแกลบอีกเยอะ
จีนถือแค่สอง ยังเหลือแค่เยอะที่ที่จีนจะจะถือทองคำ
ถือได้อีกแล้วเขามีทองจะเข้าไปถือได้ไหมคะ
ค่ะก็ยังมีสามารถที่จะซื้อซื้อในตลาดได้ค่ะแล้วก็เอ่อทางรัสเซียก็เหมือนกันนะคะตั้งเป้าว่าจะซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ซื้อได้
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ละตั้งเป้าไว้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเอากรอบสั้นๆภายในระยะเวลาสองวันนี้ค่ะน่าจะให้กรอบไว้ที่เท่าไหร่ดีคะ
ค่ะก็มองแนวรับที่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดห้านะหนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าค่ะ
แล้วก็แนวต้านบริเวณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ
โอ้หนึ่งหกสี่ศูนย์
หนึ่งหกสี่ศูนย์
ถ้าหลุดหนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า ก็มีโอกาสที่จะกลับมาที่บริเวณ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าสามศูนย์แต่ว่าอยากให้นักลงทุนเข้าไปเป็นเป็นเข้าไปเก็บเลยค่ะจังหวะนั้นนะ
อืม เก็บ แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่ามันสร้างฐานพันหกร้อยมั่นๆแล้วเราจะได้เข้าไปที่พันหกได้ ต้องนานแค่ไหนฮะ
ถ้าเกิด ก็คือเราเราก็ต้องสังเกตอ่าเขาเรียกว่า double bottom นะคะก็คือถ้าสมมติว่ามันไปแตะตรงนั้น สองครั้งสามครั้งไม่หลุดก็มีความมั่นใจมากขึ้นอย่างสมมติว่าไปแตะ
อืม อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองครั้งสามครั้งไม่หลุดใช่ไหมคะแล้วดีดตัวกลับแสดงว่าโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นแล้วก็กลับไป
ค่ะ อืม
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมีสูงมากค่ะ
อืม อ่า อันนี้ก็ค่อนข้างเทคนิคนิดหนึ่งก็
ค่ะ
ต้องต้อง
ต้องลองสังเกต
อ่า
ทางเทคนิคนิดหนึ่ง
ดู
ต้องสังเกตค่ะถ้าเกิดว่าให้ทิปทิ้งท้ายสั้นๆเลยนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุน
ค่ะ
อืม
นะคะตลอดทั้งปี สองพันสิบสอง เลยเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็นักลงทุนระยะยาวเนี่ยเราก็อยากให้ซื้อเก็บนะคะในช่วงแนวรับสำคัญนะคะที่เราบอกไว้ว่าบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะหรือว่าถ้าลงมาหลุดใกล้ๆเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บซื้อซื้อได้นะคะส่วนถ้านักลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็ซื้อเล่นเล่นรอบนะคะตามกรอบแนวรับแนวต้านที่เราจะให้ในทุกทุกสัปดาห์ค่ะ
อืม อืมค่ะ ตามกรอบ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะอ่ะแล้วกันนี่ก็คือข้อมูลดีๆจากคุณพรรณงามวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราไปอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ในแวดวงการเงินกันก่อนค่ะ